สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยนทีทองอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมสวนป้าอ้อยนะคะ วันนี้จะปลูกต้นอินทผลัมค่ะ นะคะ เตรียมหลุมไว้แล้วนะคะ หลุม เตรียมหลุมไว้นานแล้วล่ะ ใส่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยลุงดึงแรงจัง ใส่ปุ๋ยใส่ฟางใส่แกลบนะคะ ใส่สารปรับสภาพดินนะคะ ไว้ตั้งสองเดือนแล้วล่ะ วันนี้อากาศนะคะ ฝนจะตกบ่อยด้วยช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลยต้องรีบปลูกนะคะ เพราะว่าอินทผลัมพันธุ์ที่จะปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์โคไนซี่นะคะ โคไนซี่ป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆประมาณประมาณไม่ถึงสิบนิ้วนะคะ ความสูงก็ประมาณไม่เกินหนึ่งฟุตนะคะ มีใบแตกอยู่สาม สามสี่ใบนะ ต้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ต้นเล็กๆ ซื้อมาได้หนึ่งปีแล้วค่ะ ซื้อมาเราก็มาเลี้ยงต่อเนาะ เลี้ยงต่อใน เอ่อ ในกระถางอย่างนี้นะคะ กระถางสีแดงที่เขาให้มานะคะ อ่า คุณลุงก็ปลูกไปแล้วนะนี่ต้นที่สองละ เมื่อกี้ต้นแรกนะคะ เราก็มาเลี้ยงต่อนะคะ มาเลี้ยงก็ให้ปุ๋ยนะคะ อ่า ให้สารอาหารที่เขาที่ทางบริษัทเขาบอกมาเนาะ เราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ปีนี้ก็เลยลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก รากกำลังออกเยอะเลยนะคะ แต่รากยังไม่ได้ยาวมากจนแบบว่าทะลุทะลวง เอ่อ กระป๋องกระถางเขานะ นี่นะคะ คือเม็ด เม็ดปุ๋ยนะคะ เม็ดปุ๋ยที่เห็น แล้วก็เขาจะมีใบแตกออกมาเยอะแล้วนะคะ พันธุ์โคไนซี่นะคะ ที่ป้าอ้อยซื้อมาเนี่ย เอ่อ เป็นเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อผ่านห้องแลบมาหมดนะคะ จะราคาแพงหน่อย โคไนซี่สีแดงนะคะ พอเราได้ ได้เวลาอายุเขาก็โอเค ประมาณนี้ลงได้แล้ว ลงหลุมก็วันนี้ก็เลยชวนกันมาปลูกนะคะ พอเราตั้งลงไปในหลุมที่เราเตรียมอาหารวัชพืชต่างๆไว้ข้างล่างในหลุมให้เขาแล้ว เราก็จะทำการเกลี่ยดินนะคะ เนี่ยจะใช้ดินเข้ามากลบ กลบแล้วก็ทำนูนๆเป็นหลังเต่านะคะ เป็นหลังเต่าเพื่อให้เขาอุ้มน้ำนะคะ อุ้มน้ำไว้เวลาเรารดนะคะ ก็จะกลบดินเข้ามาเข้ามาแต่งเอานะคะ โคไนซี่นะคะ โคไนซี่เนี่ยจะมีลูกนะคะ เวลาผลผลิตเขาออกมาจะเป็น เป็นลูกสีแดงๆนะคะ กินสดนะคะ กินสดสุกแล้วก็คือตอนหลังเนาะ แต่เขาจะนิยมทานสดนั่นเอง จะมีรสชาติหวานอร่อยนะคะ เนื้อละเอียด อันนี้จะเป็นต้นที่สามแล้วนะคะ ก็จะมาหลุมที่สาม หลุมที่สามเนี่ย เอ่อ ต้น ต้นเขาแข็งแรงนะคะ ต้น ต้นพันธุ์ พันธุ์เขาที่กำลังดึงถอดออกมาเนี่ยนะคะ
เฮ้ยถ่ายรากหน่อยสวย นี่รากเยอะกว่าเพื่อนนะ รากเยอะกว่าหมู่โอเค
นะคะ เราก็จะตั้ง ตั้งเขาลง ต้นนี้จะรู้สึกรากเขาจะเยอะกว่าทุกต้นเนาะ ที่เราปลูกมาเนาะ
เยอะ
เราก็จะกลบด้วยดินดำนะคะ ดินที่เราซื้อมาเป็นถุงๆนะคะ เราก็จะมาลอง เอาล้อมล้อมรอบเขาไว้นะคะ สารอาหารเราก็จะเตรียมไว้ข้างล่างแล้วนะคะ เวลาเขาเจริญเติบโต เวลารากเขาเดินลงไป เขาจะได้มีสารอาหารแร่ธาตุต่างๆนะคะ เขาจะได้เจริญเติบโตเร็ว อันนี้ก็จะเป็นดินทราย ดินร่วนๆนะคะ เรานำเขาลงเสร็จเราก็จะแต่งหลุมนะคะ ทุกต้นเลย แต่งทำเป็นรูปหลังเต่าหรือรูปกระทะคว่ำลงนะคะ ให้ตรงต้นเขาสูงๆ แล้วก็สโลปลงมาด้าน ด้านนอกนะคะ เวลาเรารดน้ำเขาก็จะได้เก็บน้ำไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็แต่งเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าแดดร้อนนะคะ ถ้าแดดร้อนเราจะต้องมาทำร่มให้เขาก่อนนะคะ ต้องกางร่ม กางสแลนให้เขา แต่ตอนนี้วันนี้ฝนตก ก็จะปล่อยเขาเป็นธรรมชาติแบบนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูแลรักษาเขาต่อไปเพื่อให้เขาได้เกิดผลผลิตให้เรานะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแก่เจ้าของช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า